นี่แค่เราเดินแนวของฌานนะพอมาถึงฌานที่สี่เนี่ย จิตจะแยกได้สองสาย อันหนึ่งนะถอยจิตออกมานะจิตมันถอนออกมาเองนะ หรือถ้าชำนาญเราถอนออกมาเมื่อไหร่ก็ได้นะ ลงมาทรงอยู่ที่อุปจารสมาธินะ แล้วก็เจริญปัญญาตรงนี้ก็ได้ นะ หรือ อยู่ในอัปปนาสมาธินั่นแหละแล้วเห็นความเปลี่ยนแปลงภายในฌานนะเห็นความไหวกระเพื่อมความปรุงแต่งอยู่ภายในนะละเอียดยิบยับยิบยับอยู่ข้างใน ไม่มีคำพูดไม่มีชื่อนะ ไม่มีความคิดอะไรเห็นความไหวยิบยับอยู่ข้างใน เกิดดับเกิดดับนะไม่มีคำว่าเกิดดับหรอกแต่มันเห็นความเกิดดับอยู่ อันนี้เราสามารถเจริญปัญญาอยู่ในฌานได้นะ หรือ ทรงอยู่ในฌานพอสมควรจิตถอนออกมาสู่อุปจารสมาธิแล้วนะ จิตยังไม่เดินปัญญานะจิตถอนออกมาสู่โลกข้างนอกนี่ นะจิตที่มันเคยผ่านไปถึงฌานที่สองแล้วมันจะมีกำลังมากนะ มันจะเหมือนรู้เนื้อรู้ตัวอยู่ได้หลายวันเลยตอนนี้ เราสามารถใช้ขณิกะสมาธินะ ที่มันเกิดถี่ยิบต่อเนื่องหลายวันนะเอามาเจริญปัญญาอย่างนี้ก็ได้นะ เนี่ยลีลาการปฏิบัตินะมันหลากหลายมากมาย จริตนิสัยของเราเหมาะยังไงเราก็เอาอย่างนั้นแหละ นะนี่หลวงพ่อเทศ ต้องกว้างๆอย่างนี้เพราะว่าพวกเราหลากหลาย